สวัสดีค่ะ ไปสวนเหมือนเดิมค่ะ ร้อนมากค่ะช่วงนี้ ช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆ ขอเก็บดอกมะลิก่อน ดอกมะลิสวยมาก หอมด้วย ช่วงนี้มันช่วงหน้าร้อนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะแดดแบบมากนะคะ แดดก็นิดหน่อยแต่ว่าร้อนร้อนเกิน แดดนี่ไม่ถึงขั้นว่าจัดจ้า แดดสีมัวมัวค่ะ สวนไผ่ ใบไม้เต็มเลย กวาดไม่ไหว กวาดแล้วก็ร่วง กวาดแล้วก็ร่วงอะค่ะ ก็เลยไม่ต้องกวาดปล่อยให้มันเป็นฝุ่น ให้มันเป็นปุ๋ยต้นมันอะ เป็ดน้ำเลยเด้อ โอ้ย ร้อนเหลือเกินค่ะ